โอ้โห นี่มันไม่ใช่ข่าวธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับ หมากที่ไทยวางไว้แบบเงียบๆกำลังทำให้ทั้งสหรัฐ จีน และกัมพูชาชะงักพร้อมกัน นี่มันอะไรกันครับ ไทยถึงกล้าล้มกฎเดิมของภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ คุณกำลังจะได้ฟังเกมลึกที่ซ่อนอยู่หลังฉาก เกมที่ทำให้ทรัมป์ต้องถอย สีจิ้นผิงต้องขยับ และเพื่อนบ้านต้องนิ่งสนิท โห มันสะเทือนทั้งกระดานการทูต ฟังให้จบนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เห็นในข่าว มันคือแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของแผนที่ที่ใหญ่กว่าที่คิดหลายเท่า
ใช่เลยครับ ลองคิดตามนะครับ ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังถูกจับตาจากทั่วโลก เราเห็นเพียงฉากหน้า เห็นเพียงข่าวลอยๆ เรื่องแรงกดดันจากสหรัฐ และความตึงเครียดตามแนวชายแดน แต่อ้อ คุณต้องฟังตรงนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันลึกกว่านั้นมาก ลึกจนต้องถามว่าใครกันแน่ที่เริ่มเดินหมากก่อน ย้อนกลับไปตอนที่นายภูมิธรรมเวชยชัยทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นคือช่วงที่ไทยถูกกดดันหนักที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี ทรัมป์ใช้สิ่งที่หลายประเทศหวาดกลัวที่สุด ภาษี ค้อนภาษีระดับที่เขาเคยใช้บีบจีนและยุโรปมาแล้ว และครั้งนั้นเขาใช้มันกับไทย เพื่อแลกเครดิตหยุดยิงชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเดือด ลองฟังดูนะครับ มันฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัวแต่จริง ๆ แล้ว มันคือจุดเริ่มทั้งหมด ข้อมูลจริงชี้ว่าไทยในเวลานั้นมีช่องโหว่ชัดเจนมาก พึ่งพาการค้ากับสหรัฐถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกทั้งปี ตัวเลขฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่คิดดีๆสิครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศที่ส่งออกปีละหลายล้านล้าน มันคือคอขวดใหญ่ที่ใครจะกดเมื่อไหร่ก็ได้ และนั่นคือเหตุผลที่ไทยเสียเปรียบ เป็นช่วงเวลาที่หลายฝ่ายเรียกว่า ความง่อยทางการทูตของรัฐบาลช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ท่ามกลางสภาพแบบนั้น มีชายคนหนึ่งกำลังเฝ้าดูเกมทุกตา อนุทิน ชาญวีรกุล และเขาไม่ได้ดูเฉยๆ เขากำลังจดบทเรียน ไม่ใช่บทเรียนธรรมดา แต่เป็นบทเรียนของการถูกบีบ ถูกตรึง ถูกจำกัด และนี่คือจุดที่หลายคนไม่ทันสังเกตเลยครับ เพราะตอนที่ภูมิธรรมกำลังหายใจรดต้นคอของแรงกดดัน อนุทิน เขากำลังคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น ใช่ครับ เขายังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ แต่เขากำลังวางหมากเหมือนคนที่รู้ล่วงหน้าว่าเกมจะเดินไปทางไหน และเมื่อถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่เขาเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เขาเริ่มจากหมากที่ถูกวางล่วงหน้าแล้ว พูดแบบตรงๆเลยนะครับ เขาไม่รอให้ทรัมป์บีบ เขาไม่รอให้สหรัฐออกมาตรการอะไรทั้งนั้น โอ้ เดี๋ยวคุณจะเห็นครับ เขาเตรียมทางหนีทีไล่ไว้หมดก่อนแล้ว จุดแรกที่เขาทำคือการแต่งตั้งนางสุภัจี สุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีพาณิชย์ นี่แหละครับ หมากตัวสำคัญที่สุดบนกระดานช่วงต้นเกม สุภัจีเป็นคนละสไตล์กับนักการเมืองทั่วไป เธอขยับเงียบ ทำงานละเอียด และแผนทั้งหมด มันเริ่มก่อนแม้แต่ที่หลายคนจะรู้ว่าไทยกำลังจะเจออะไร ข้อมูลจากการประชุมนโยบายเมื่อ หนึ่ง ตุลาคมชี้ชัดครับ กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้รอภาษี ไม่ได้รอการขู่จากสหรัฐ แต่เริ่มเจรจากระจายความเสี่ยงทางการค้าตั้งแต่เดือนกันยายน ก่อนทรัมป์ประกาศระงับ จี เอส พี ถึง สาม เดือน ถ้าดูเส้นเวลาดีๆจะรู้เลยครับว่า นี่ไม่ใช่การรับมือ นี่คือการเดินหมากนำ เชื่อไหมครับ ทุกอย่างเริ่มจากการมองเห็นช่องโหว่เพียงจุดเดียว ว่าถ้าสหรัฐใช้ภาษีบีบไทยอีกครั้ง ประเทศไทยจะไม่มีที่ไป ไม่มีตลาดใหม่พอจะรองรับแรงกระแทก และไม่มีพันธมิตรพร้อมกันความเสี่ยง ข้อมูลจริงชี้ว่าไทยตอนนั้นเปราะบางจนสหรัฐจะบีบเมื่อไหร่ก็ได้ และนั่นแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมอนุทินต้องลงมือก่อน เอาจริงๆนะครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะภาษีไม่ใช่แค่ตัวเลข มันคืออำนาจ มันคือการกำหนดท่าทีของประเทศ และมันคือการบอกว่าใครเหนือกว่าใครบนโต๊ะเจรจา นี่แหละครับ หัวใจของบทเรียนที่อนุทินถืออยู่ในมือ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาไม่เดินตามรอยภูมิธรรม เขาเลือกอีกเส้นทาง เส้นทางที่ตอนแรกไม่มีใครมองเห็น เพราะมันถูกวางไว้ในเงา แต่ตอนนี้เงานั้นกำลังขยายใหญ่ขึ้น รายละเอียดสำคัญที่สุดคือ อนุทินไม่ได้เพียงคิด เขาสั่งเดินทันที ทันทีที่เข้ารับตำแหน่ง ทุกกระทรวงเศรษฐกิจถูกสั่งให้กระจายความเสี่ยง เปิดตลาดใหม่ หาพันธมิตรใหม่ จัดทำ เอฟ ที เอ สำรอง และประสานงานกับประเทศที่พร้อมจะยืนกับไทย ไม่ใช่ยืนเหนือไทย ช่วงเวลานั้นคือการเปลี่ยนจากถูกบีบเป็นเดินเกม ประเด็นคือแบบนี้ครับ ถ้าคุณดูภาพใหญ่ๆดีๆ จะเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การหลบทรัมป์ แต่มันคือการวางโครงสร้างใหม่ให้เศรษฐกิจไทยทั้งระบบ และทุกจุดเริ่มจากบทเรียนเดียวกัน บทเรียนของภูมิธรรม บทเรียนของการถูกปิดทางเลือก และตอนที่หลายคนยังคิดว่าเกมนี้เป็นเพียงการตอบโต้ภาษี อนุทินกลับเริ่มเตรียมเวทีใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เตรียมไปจนถึงระดับที่สหรัฐเองเริ่มคาดเดาไม่ออกว่าไทยกำลังจะก้าวไปทางไหน เพราะมันไม่ใช่การตอบโต้ มันคือการวางหมากเพื่อหาทางออกก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะลงมือ แล้วคุณคิดว่าใครกันแน่ที่เริ่มเดินหมากก่อน และใครกันแน่ที่มองเห็นกระดานทั้งกระดานตั้งแต่ยังไม่เข้ารับตำแหน่ง อย่าเพิ่งรีบสรุปครับ เพราะในตอนที่สองคุณจะได้เห็นหมากต่อไปที่โยงไปถึง เอฟ ที เอ ทั้งสี่ทิศ และนั่นแหละครับ คือช่วงที่เกมเริ่มเปลี่ยนหน้าอย่างแท้จริง
นี่ไงครับ หมัดเด็ดที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงการตอบโต้ภาษีจากสหรัฐ จริง ๆ แล้วมันเริ่มต้นก่อนหน้านั้นนานมาก ลึกกว่านั้น เป็นการเดินหมากที่วางไว้แบบเงียบๆ เงียบจนวอชิงตันตามไม่ทันจริง ๆ ใช่เลยครับ ตอนที่ทรัมป์ยังคิดว่าไทยจะยอมตามแรงกดดันเหมือนที่ผ่านมา ทีมเศรษฐกิจของไทย โดยเฉพาะสุภจีสุธรรมพันธ์ กลับเดินเกมล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายน ตั้งแต่ก่อนจะมีการประกาศระงับ จี เอส พี ตั้งแต่ก่อนที่ภาษีจะถูกยกขึ้นเป็นไม้ค้ำขู่ไทยอีกครั้ง ลองคิดตามนะครับ การเจรจา เอฟ ที เอ ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันข้ามคืน มันไม่ใช่สิ่งที่คิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ส่งร่างได้ มันต้องการแผน ต้องการจังหวะ ต้องการแรงสนับสนุนทางการเมือง ดังนั้น พอเทียบเส้นเวลาแล้ว คุณจะเห็นเลยว่าการเจรจาเหล่านี้ไม่ใช่ปฏิกิริยา แต่มันคือการวางเกม เป็นหมากที่ถูกจัดเรียงไว้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะเห็นด้วยซ้ำ และพอคุณเริ่มมองแบบนี้ คุณจะเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันคือผลของการเตรียมตัว การคำนวณ และการมองเห็นล่วงหน้า ขอยกตัวอย่างให้ชัดๆนะครับ หลังเข้ารับตำแหน่งได้ไม่กี่วัน สุภัจีเริ่มจัดทำกรอบเจรจา เอฟ ที เอ สี่ เส้นทาง สี่ เส้นทางที่ทำให้สหรัฐไม่ใช่ศูนย์กลางอีกต่อไป แคนาดา รัสเซีย เกาหลีใต้ และช่องทางใหม่กับอินเดียที่กำลังค่อยๆเปิด แต่ละเส้นทางมีความหมายเฉพาะของมัน ความหมายที่ไม่ได้อยู่แค่การเพิ่มตัวเลขการค้า แต่คือการเพิ่มอำนาจต่อรอง เพิ่มความเสี่ยงที่สหรัฐจะใช้ภาษีบีบไทยไม่ได้อีกต่อไป นี่คือจุดที่ต้องฟังให้ดีนะครับ เพราะแรงกว่านั้นคือ การเจรจาเหล่านี้เริ่มจากเดือนกันยายน สาม เดือนก่อนทรัมป์ประกาศระงับสิทธิประโยชน์ หมายความว่าตอนทรัมป์หยิบค้อนภาษีขึ้นมา ไทยมีเกราะป้องกันแล้ว เกราะที่ถูกเตรียมไว้แบบเงียบๆ และทรัมป์ไม่รู้ตัว ลองดูทีละมาตรานะครับ เริ่มจากแคนาดา การเร่งเจรจา เอฟ ที เอ ไทยแคนาดาให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นดีลที่สำคัญมาก เพราะนี่คือ เอฟ ที เอ ฉบับแรกกับประเทศในอเมริกาเหนือ ถ้าปิดดีลสำเร็จ ไทยจะมีตลาดรองรับสินค้าส่งออกเพิ่มอีกเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ทันที การมีตลาดใหม่แบบนี้ มันทำให้สหรัฐไม่ใช่ตัวเลือกเดียวอีกต่อไป ตรงนี้แหละครับที่วอชิงตันเริ่มรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ต่อมาคือรัสเซีย ขณะที่หลายประเทศในเอเชียรอจังหวะ ไทยกลับเดินเข้าไปพูดคุยอย่างจริงจัง ตั้งเป้าค้าสองทางแตะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ และขยายสินค้าหลักอย่างเกษตร ยา และอัญมณี คุณลองคิดนะครับ ถ้าตลาดรัสเซียเปิดกว้างขึ้น สินค้าไทยที่เคยพึ่งพาสหรัฐก็มีที่ไปใหม่ นี่คือการลดความเสี่ยงแบบตรงจุด ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่แก้โครงสร้างการส่งออกทั้งระบบ แล้วจุดที่วอชิงตันสะดุดหนักที่สุดคือเกาหลีใต้ เพราะไทยและเกาหลีใต้ไม่ได้คุยกันเรื่องการค้าอย่างเดียว แต่วางโครงสร้าง ซี อี พี เอ เพื่อยกระดับสู่หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ หุ้นส่วนที่รวมเรื่อง อี วี เซมิคอนดักเตอร์ และห่วงโซ่อุปทานใหม่ที่สหรัฐเองก็อยากช่วงชิง ข้อมูลจริงบอกว่าถ้าไทยเกาหลีใต้เดินหน้าเต็มตัว ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การค้ารวมอาจแตะ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ และสหรัฐจะไม่ใช่แกนกลางอีกต่อไป ตอนนี้คุณเริ่มเห็นภาพหรือยังครับ พอทุกเส้นทางถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า พอทุกตลาดถูกวางเป็นทางเลือก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ไทยที่กำลังวิ่งหนีภาษี แต่คือไทยที่กำลังสร้างเขาวงกตใหม่ เขาวงกตที่ทรัมป์เดินเข้าแล้ว แกะทางออกไม่เจอ แรงกว่านั้นคือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนเวทีเอเปกที่ปูซาน และที่ปูซานนี้เองคือจุดที่หมากทุกตัวเริ่มประกาศตัว กรอบเจรจาถูกยื่น พันธมิตรเริ่มแสดงท่าที และสหรัฐเริ่มเห็นว่าไทยกำลังสร้างแผนสำรองระดับภูมิภาค ไม่ใช่แผนสำรองระดับประเทศ นี่แหละครับที่หลายคนไม่รู้ และนี่เองที่ทำให้เกมทั้งกระดานเริ่มสั่น ขอวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้นะครับ เมื่อรวมตลาดใหม่เข้าด้วยกันเมื่อรวมพันธมิตรทั้งสี่ทิศเข้าเป็นโครงสร้างเดียว ค่าเสี่ยงทางการค้าของไทยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แรงกดจากสหรัฐสามารถเบี่ยงได้ ภาษี สามสิบ กว่าร้อยละที่ทรัมป์ใช้ขู่กลายเป็นสิ่งที่เจ็บน้อยลง และถ้าตลาดใหม่ปิดดีลสำเร็จ ไทยจะสามารถชดเชยการพึ่งพาสหรัฐไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือหัวใจของหมากล้อมทรัมป์ เพราะมันทำให้ภาษีไม่ใช่อาวุธที่ได้ผลเหมือนเดิม และพอคุณรวมทุกชิ้นเข้าไปกัน คุณจะเห็นเลยครับว่า นี่มันไม่ใช่การหนี มันคือการจัดวาง การล่อคู่แข่งให้เดินหมากผิด พอไทยมีทางเลือกมากขึ้น สหรัฐจะใช้ภาษีขู่อีกต่อไปไม่ได้ เพราะการขู่จะมีต้นทุนต่อสหรัฐเองมากกว่าต้นทุนต่อไทย แล้วลองถามตัวเองดูนะครับ นี่คือการรับมือหรือการวางกับดักก่อนคู่แข่งจะรู้ตัว คุณคิดว่าใครกันแน่ที่มองเห็นกระดานล่วงหน้า ใครกันแน่ที่เดินมาก่อนสหรัฐ และใครที่กำลังสร้างทางเลือกใหม่ให้ไทยแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าภาพนี้ชัดแล้วนะครับ เพราะในตอนที่ สาม คุณจะได้เห็นจังหวะที่ทำให้เกมทั้งกระดาน พลิกด้วยคำเดียวของสีจิ้นผิง และนั่นคือช่วงที่ทรัมป์เริ่มอ่านเกมไม่ออกอย่างแท้จริง
จังหวะนี้แหละครับ ที่เกมเริ่มเปลี่ยนหน้า ลองคิดตามนะครับ เวลาเราเฝ้าดูความสัมพันธ์ระหว่างไทย สหรัฐ และจีน ส่วนใหญ่เราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไกลตัว เป็นเรื่องของผู้นำระดับโลก เป็นเกมของมหาอำนาจที่ไทยไม่มีสิทธิ์เลือก แต่โอ้ คุณกำลังจะเห็นครับ ว่านี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไทย เดินเกมแบบให้สองขั้วใหญ่ต้องหันมามอง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าเหตุการณ์ที่พลิกภูมิรัฐศาสตร์ทางกระดาน จะเริ่มจากการพบกันข้างสนามบิน ไม่ใช่การประชุมทางการ ไม่ใช่เวทีใหญ่ แต่วินาทีสั้นๆที่กิมแฮ เมืองปูซาน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือจุดที่ความเงียบกลายเป็นพลัง กลายเป็นแรงสั่นสะเทือน และกลายเป็นจุดเริ่มของเกมใหม่ทั้งหมด ใช่เลยครับ ตอนนั้นอนุทินเดินทางเข้าร่วม APEC และระหว่างรอการขึ้นเครื่องบิน เขาได้รับการทักทายจากสีจิ้นผิง เป็นช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่าเป็นพิธีการ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย ไม่ใช่แม้แต่นิดเดียว เพราะสิ่งที่ทั้งสองพูดกัน คือสัญญาณสำคัญที่สุดของปีนั้น สีจิ้นผิงบอกว่า จีนพร้อมจะซื้อข้าวไทย ห้าแสนตัน เพิ่มรายได้ทันที สองหมื่น ล้านบาท และที่สำคัญกว่ายอดซื้อ คือข้อความที่สื่อออกมาด้วย จีนพร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์พัฒนาใหม่ และจับคู่กลยุทธ์กับไทย เพื่อรับมือแรงกดดันจากสหรัฐ นี่คือสัญญาณทางการทูตที่แรงมากแบบไม่ต้องพูดชัด เพราะมันหมายความว่าไทยไม่ได้อยู่เดี่ยว ไม่ได้ลอยกลางแรงคุกคามภาษีของทรัมป์อีกต่อไป ลองคิดให้ดีนะครับ เวลาประเทศใหญ่ส่งสัญญาณแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ มันคือการวางตำแหน่ง การยืนข้าง การบอกว่าถ้าอีกฝ่ายบีบ เราจะกันให้ นี่คือสิ่งที่ทำให้สมการอำนาจเปลี่ยนทันที และตอนที่สีพูดคำว่า Synergy Development Strategies มันทำให้ทรัมป์ซึ่งตอนนั้นติดตามความเคลื่อนไหวของไทยใกล้ชิด เริ่มลังเล เริ่มสงสัย และเริ่มอ่านเกมไม่ออก เพราะก่อนหน้านั้น ทรัมป์คิดว่าไทยยังพึ่งพาตลาดสหรัฐมากเกินไป คิดว่าไทยไม่มีแผนสำรอง คิดว่าไทยยังต้องรอแรงสนับสนุนทางเศรษฐกิจจากวอชิงตัน แต่สิ่งที่เขาเห็นจากรายงาน ซี ไอ เอ หลังการพบกันที่ปูซาน คือไทยกำลังเอนเข้าหาจีนมากขึ้น และกำลังใช้จีนเป็นหมากสำคัญเพื่อหลบแรงภาษีของสหรัฐ ตรงนี้แหละครับ ที่ทรัมป์เริ่มขยับผิดจังหวะ พอเขาเห็นไทยชัดเจนขึ้น เขาเลือกเดินเกมกดดัน ด้วยการประกาศใช้ภาษีทันที หลังรัฐบาลไทยประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ วันที่ สิบ พฤศจิกายน เป็นการเดินหมากแบบหัวร้อน หวังให้ไทยถอย หวังให้ไทยแสดงจุดอ่อน แต่กลายเป็นว่าหมากนี้ทำให้ภาพไทยจีนแน่นขึ้นกว่าเดิม ภาพไทยที่ยืนข้างพันธมิตรเอเชียตอนที่ถูกบังคับให้เลือกข้าง ทำให้สหรัฐเสียตำแหน่งต่อรองไปโดยไม่รู้ตัว แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือเหตุการณ์ต่อจากนั้น เพราะหลังทรัมป์ออกมามาตรการกดดัน เขากลับโทรหาผู้นำมาเลเซีย อันวาอิบราฮิม และให้ช่วยประสานพูดคุยกับอนุทิน คำถามคือถ้าคุณคิดว่าคุณเหนือกว่า คุณจะทำแบบนี้ไหมครับ คุณจะโทรขอไกล่เกลี่ยผ่านอีกประเทศไหม ไม่น่าใช่ แต่ทรัมป์ทำ เพราะเขารู้ว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนนั้นอนุทินไม่ได้อยู่ในไทย แต่กำลังตามเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน หมายความว่าตอนที่ทรัมป์ต้องการคุย ไทยอยู่ในจีน อยู่ใกล้กับสีจิ้นผิงชนิดที่โทรถามคำแนะนำได้ทันที ภาพนี้มันแรงมากครับ แรงแบบไม่ต้องอธิบาย แรงแบบที่วอชิงตันต้องประเมินใหม่ทั้งหมด ว่าการบีบไทยจะผลักไทยเข้าหาปักกิ่งเต็มตัวหรือไม่ และนั่นคือสิ่งที่สหรัฐกลัวที่สุด ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าเพียงช่วงเวลาไม่กี่วัน สถานการณ์พลิกจากไทยที่ถูกบีบ กลายเป็นสหรัฐที่ต้องถอย และในบทสนทนาผ่านอันวา ทรัมป์ส่งข้อความว่า เขาจะไม่นำประเด็นชายแดนมาเชื่อมกับภาษี นี่คือคำยอมถอยชัดเจนที่สุดในเกมที่เขาคิดว่าคุมกระดานไว้หมด ขอวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้นะครับ การที่สหรัฐต้องถอย ประไทยมีสองสิ่งที่สหรัฐไม่กล้าเสี่ยง ข้อแรก ไทยมีทางเลือกทางการค้าใหม่หลายทิศที่เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกันยายน ข้อสอง ไทยมีจีนที่ส่งสัญญาณพร้อมหนุน พร้อมเปิดตลาด พร้อมรับบทหมากใหญ่ ถ้าสหรัฐเดินหมากผิดเพียงก้าวเดียว เมื่อไทยมีสองแรงค้ำ ภาษีไม่ใช่อาวุธที่ทรัมป์ใช้ได้อีกต่อไป และช่วงเวลาที่ทรัมป์ยอมถอย คือช่วงเวลาที่เกมอำนาจเปลี่ยนไปทั้งกระดาน ดูเหมือนธรรมดา แต่จริงๆแล้ว โคตรสำคัญครับ เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไทยไม่ได้เป็นผู้ถูกล้อม แต่กำลังเป็นคนล้อมกระดานแทน และนั่นคือเหตุผลที่ตอนนี้ไทยเริ่มได้รับการจับตาแบบใหม่ ไม่ใช่ในฐานะประเทศที่ถูกบีบ แต่ในฐานะประเทศที่เลือกข้างได้เอง และเลือกเวลาเดินเกมได้เอง ถ้าจีนคือหมากใหญ่ คุณคิดว่าไทยกำลังจะเป็นหมากตัวไหน กำลังจะเป็นผู้ตาม หรือกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นที่กำหนดจังหวะของเกมโลกหลายขั้ว อย่าเพิ่งสรุปครับ เพราะตอนที่ สี่ คุณจะได้เห็นหมากสุดท้าย หมากที่ทำให้ทั้งสหรัฐและกัมพูชาต้องถอยพร้อมกัน และนั่นคือจุดเช็คเมทของเกมนี้
นี่คือหมากที่ทำให้ทั้งกระดานสะเทือนครับ ลองตั้งใจฟังนะครับ เพราะสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ คือจุดที่ไทยจากประเทศที่เคยถูกภาษีบีบ กลับกลายเป็นประเทศที่กำลังวางกรอบใหม่ให้คู่แข่งเดินตาม เดี๋ยวคุณจะเห็นจุดเช็คเมทชัดๆ จุดที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ขอบอกตามตรงเลยครับ เกมนี้ไม่มีคำว่าโชค มีแต่การคำนวณล่วงหน้า การเดินอย่างนิ่ง และการรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เริ่มจากเหตุการณ์ที่หลายคนอาจมองข้าม วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุทิน ประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ เป็นการประกาศที่ให้สัญญาณชัดมากว่า ไทยจะไม่ให้สหรัฐใช้ประเด็นชายแดน มาผูกกับท่าทีทางเศรษฐกิจอีกต่อไป เอาจริงๆนะครับ ประโยคสั้นๆที่เขากล่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนั้น แรงกว่าการลงนามในข้อตกลงหลายสิบฉบับด้วยซ้ำ เขาบอกว่าไม่ยอมให้ทรัมป์บีบด้วยภาษี พร้อมหาตลาดใหม่ คำนี้นั่นแหละครับ เป็นประกาศชัดว่าเกมกำลังเปลี่ยน และสิ่งที่ทำให้มันยิ่งทรงพลัง คือไทยไม่ได้พูดเพราะอยากพูด แต่เพราะมีหมากรองรับอยู่แล้ว ตลาดรัสเซียที่กำลังขยาย ตลาดแคนาดาที่กำลังเร่งเจรจา ตลาดเกาหลีใต้ที่กำลังถูกยกระดับเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ใหญ่ ตลาดอินเดียที่กำลังถูกเชื่อมด้วยกรอบพลังงานและเทคโนโลยี นี่คือสิ่งที่ทำให้ประโยคสั้นๆของอนุทิน กลายเป็นถ้อยคำที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งในทางการทูต เพราะมันไม่ได้พูดด้วยความหวัง แต่มันพูดจากความพร้อม และผลมันก็เกิดขึ้นทันที กัมพูชาที่หวังใช้สถานการณ์ชายแดน ดึงสหรัฐให้กระทบไทย กลับต้องชะงัก เพราะเมื่ออำนาจการกดดันของสหรัฐลดลง น้ำหนักของกัมพูชาก็ลดลงตามไปด้วย นี่คือหมากที่พลิกเกม โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว นี่แหละครับ กับดักที่วางไว้นานแล้ว กับดักที่ทำให้ทั้งภัยภาษีจากสหรัฐ และแรงกดดันจากกัมพูชา อ่อนกำลังลงพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะอารมณ์ แต่เพราะกลยุทธ์ เพราะการเจรจา เพราะการเตรียมหมากรองรับไว้ทุกฝั่ง ในขณะที่ภาพของรัฐบาลไทยขยับหมากเงียบๆ สหรัฐกลับเริ่มเห็นว่า แต่ละการขู่กำลังมีต้นทุนที่สูงขึ้น สูงจนไม่คุ้มที่จะใช้แรงกดดันแบบเดิม เพราะถ้าบีบไทยแรงเกินไป ไทยจะย้ายสมดุลไปหาจีนแบบเต็มตัว และถ้าไทยเอนเข้าจีนมากขึ้นจริง สหรัฐจะเสียอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบถอนคืนไม่ได้ นี่คือสิ่งที่วอชิงตันกลัวที่สุด และนั่นคือเหตุผลที่หลังเจรจาผ่านอันวา ทรัมป์ยอมถอย ยอมบอกว่าจะไม่นำปัญหาชายแดนมาเชื่อมกับภาษี คำนี้ไม่ใช่คำอ่อน มันคือคำยอมรับว่าสหรัฐไม่สามารถบีบไทยแบบเดิมได้อีก
ผมขอวิเคราะห์ให้เห็นภาพใหญ่ตรงนี้นะครับ พอไทยมีตลาดใหม่หลายทิศ แรงกดจากภาษีสหรัฐก็ลดลง พอจีนส่งสัญญาณพร้อมหนุน แรงกดทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ลดลง พอไทยระงับปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ แรงกดจากกัมพูชาก็ลดลง และเมื่อลดลงทั้งหมดพร้อมกัน มันทำให้ไทยไม่ได้อยู่ในสถานะต้องตอบสนอง แต่เริ่มอยู่ในสถานะกำหนดเงื่อนไขของตัวเอง นี่คือแก่นของคำว่าเช็คเมทครับ เพราะเมื่อทุกหมากรองรับกันครบ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีพื้นที่เดิน ไม่ว่าจะเดินซ้าย เดินขวา เดินหน้า หรือเดินถอย ก็จะถูกบีบด้วยสถานการณ์ที่ไทยวางไว้ก่อนแล้ว และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในโลกการทูตที่ประเทศขนาดกลางใช้การวางหมากทางเศรษฐกิจ เพื่อชิงอำนาจต่อรอง แต่ครั้งนี้คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไทยทำสำเร็จแบบเห็นผลทันที ทั้งต่อสหรัฐ ทั้งต่อกัมพูชา และต่อการจัดสมดุลอำนาจในภูมิภาค และนี่แหละครับ คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่าชัยชนะของอนุทิน แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น มันไม่ใช่ชัยชนะของคนคนหนึ่ง มันคือชัยชนะของแนวคิดว่า ไทยไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อบนกระดาน ไทยสามารถเป็นผู้เล่นที่เดินหมากได้เองอย่างชัดเจน และอย่างมีกรอบคิดที่มั่นคง คำถามคือ แล้วเราจะเดินต่ออย่างไร เมื่อไทยเริ่มมีอำนาจต่อรองมากขึ้น เมื่อโลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้ว และเมื่อเกมแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วคุณคิดว่าคนไทยควรเลือกเดินหมากแบบไหน ระหว่างการเป็นผู้ตามที่รอใครสั่ง หรือการเป็นผู้เล่นที่มองเห็นสามก้าวข้างหน้า ก่อนที่ใครจะเดินหมากใส่เราอีกครั้ง